สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงในวาดรูปมาเล่นเกมนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้อะเกมมหันตภัยโลกมั้ง
เออเกมเอาตัวรอด
นะ
เกมเอาตัวรอดเอาตัวรอด
เอาตัวรอดในมหาตภัย
เออเอาตัวรอดได้มั้ย
ไทย
<laughs> เอาตัวรอดไงเนี่ยบอลน้องหมาที่กูบอกเนี่ย
ไหน
ไอ้เหี้ยบอลกูจะตายแล้วมึงดูเลือดกูดิสีเหลือง
เฮ้ยภูเขาไฟไหมภูเขาไฟดูดิ
เฮ้ยภูเขาไฟไหมภูเขาไฟดูดิ
ผมไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ไปไหนอ่ะมาตกใส่ตัว
เราแค่อยู่ใต้ต้นไม้ไป
เราต้องขึ้นบน
<laughs> แค่นี้ก็รอดแล้ว
นี่คืออยู่จุดสูงสุดของตัวอาหาร
นี่คืออยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารไง
เออ คนดวงดีเขามักจะไม่โดนเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> คนดวงดีมักจะไม่โดนไหนวะ
เฮ้ยไม้มึงดูนั่นดิ
เฮ้ย มึงจะท้าทายเกินไปแล้ว
อยากทำจังเลย
เฮ้ย อยากทับมันจังเลย
<laughs> อยากทำบ้างจังเลย ดู
กาโลฮ่าฮ่าฮ่า
กู ดูมึงอยู่บอล
กาโล โอเค กาโลเห็นไหมดูกูยืนดูมึงเนี่ย เห็นไหม
เห็นไหม <laughs> ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ไอ้เหี้ยเขาต่อแถวเราไม่ต่อไอ้เหี้ยเรากระโดดข้าม
เออ
ไอ้ไม้รอขึ้นพร้อมกันไม้แล้วดู
เออรออยู่รออยู่อันไหนอันนี้
ไม้อยู่ไหนวะ
<laughs> อันไหน
ไอ้เหี้ยมีคนขึ้นอ่ะไปวะนี่
<laughs> อยากขึ้นไม่ได้เลยยังกูอยู่ข้างบนบอล
แล้วทำไมมันไม่เข้าห้องอ่ะ
เอา <laughs> บอลมึงอยู่ไหนอะบอล
เอาไปไหนแล้ววะ
กูอยู่ข้างบนเนี่ยกูอยู่บนหัวเนี่ย
ไปอยู่ไหนเขาวะ
<laughs>
เป็นพายุชิบหายหมดแน่
เออ กูปิวเลยอ่ะบอลถ้าเป็นพายุอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะไวรัสเฮ้ยโควิดไอ้เหี้ย ไอ้นี่เป็นปะวะไอ้นี่จะติดเชื้อไหมกูเสียวชิบหายเลย
ไอ้กูเกลียดท่าวิ่งหมาว่ะ เฮ้ยกูนี่เดี๋ยวคนไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มันมีคนติดโค
อย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กัน
เอออย่าอยู่ใกล้กัน
เว้นระยะห่าง10 เมตร
<laughs> เรียกหาสิเมตรไอ้นี่ไม่น่าจะติดเชื้ออยู่กับกู แล้วใครมันติดเชื้อวะ อ๋อบอลกูเห็นแล้วมีคนติดเชื้ออยู่บนสะพานนั่นน่ะ ชิงช้าน่ะบนชิงช้ากูเห็นสีน้ำเงินน่ะ เชื้อโรคอะน่ะ มันจะเป็นเม็ดวงกลมอ่ะสีน้ำเงินอ่ะเชื้อโรคอ่ะ <laughs> เต็มเลย
ไหนวะ ไหนวะ ตรงวงกลมไหนวะ เนี่ยมึงนั่งชิงช้าลงมาข้างล่างนี่แล้วมาชี้กูดูดิ
เออเดี๋ยวลงไปกูอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยต้องรอมันเลื่อนลงไป เอ้ยรอดว่ะโอ้
โคตรเยอะ
โหรอดอ่ะ
โคตรเยอะ
รอดว่ะเฮียเฮ้ยกูนี่มันเก่ง เฮ้ยบอลเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายไปบนึงนะ
เอาข้าแต่ไหน
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือสีเหลืองเลยบอลครึ่งหลอดอ่ะ <laughs> ให้กูเล่นอะไรอ่ะไง เฮ้ยบอลมึงติดอันดับด้วยอ่ะบอล หมูร้อยโพ
ทำอะไรวะ
หมูร้อยโพ
อันดับอะไร
เฮ้ยใครแม่งเปิดไมค์ไว้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้มันสามารถนั่งเครื่องบินออกไปนอกโลกได้
ไอ้ เหี้ยบอลมีคนเปิดไมค์ด้วยไอ้เหี้ย
อยากนั่งอะอยากนั่ง
อยากนั่งเหรอ <laughs> กูไม่
มันสามารถกดแล้วปล่อยไปนอกโลกได้นี่นะ
แล้วก็ตายไงบอลออกนอกแบบไง มึงจะเอาไหมล่ะไม่เสียงพายุ
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อ ไอ้เหี้ยบอล <laughs> ไอ้เหี้ยบอล
เอ้า ตอนนี้กูอยู่บนเครื่องบินกูไปกับเครื่องบินแล้ว
กูเห็นมึงอะตะเกียกูเห็นมึงเลยเว้ย
เออเอาเนี่ยกูไปกับเครื่องบินแล้วเครื่องบินพาไปไหนเอาพากูไปตาย
กูบอกแล้ว <laughs> กูบอกแล้ว
พากูไปตาย สอง
<laughs> ไอ้เหี้ยอุ้ยฟ้าผ่า
ลานเลยไหมกินกลางลานเลย
ลานไหนวะ นี่เหรอ
กลางแบบกลางทุ่งหญ้าเลยเออ
กูโชว์ให้ดูว่าคนดวงดีเขาเป็นยังไง
เออเดี๋ยวรอ
นี่ดูคนจริง
ใครเขาเปิดไมค์ล่ะ
เออ <laughs> กูก็บอกอยู่มันมีคนเปิดไมค์เหี้ย เอาเต้นอีกเต้นอีก
ไม้อยู่ข้างหลังมึงอะ
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมกูบอกแล้ว
เออ เฮีย
คนดวงดี2022เฮ้ยฟาร์มว่ะ
เฮ้ยขับรถไถได้จำได้ขับรถไถได้
<laughs> ขับรถไถได้ นี่ไงกูหล
เฮ้ยมันจะชนกูเฮ้ย
บในฟางเลยเฮียกูซ่อนในฟางแล้ว
โอ้โหพายุมาแน่เหี้ยฟ้ามืดมาเลย
ไม่มีใครหากูเจอ
ไอ้เหี้ยมันอาจจะเป็นฝนกรดเลยนะ
สวัสดีบอล
<laughs> อยู่ทำไรข้างในอ่ะนั่งขี้อ่ะ
หลบไงหล
<laughs> อ๋อโอเคทำไม <laughs> มัน
บจากพายุ
งองแงงอยู่
ไอ้เหี้ยมันเหมือนก้อนชีสเลยมันไม่เหมือนฟางเลยมันเหมือนก้อนชีส
เหมือนก้อนขี้เลย
<laughs> ก้อนขี้ เฮ้ยทอร์นาโดว่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเหี้ยขับรถตกใจโอ้โหเหี้ยหลบ
บอลหนีออกมาบอลหนีออกมามันเป็นทอร์นาโดบอล
ออกมานานแล้วเพื่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงเห็นข้างหลังมึงไหมน่ะไอ้เหี้ย
เออลูกเบลเลอร์เลยโอ้โห
มาที่ราบไว้บอลมึงจะไม่โดนเว้ย
เฮ้ยอยากโดนดูจังเลย <laughs> อยากปลิวไปกับสายลม
<laughs> มึงรู้จักคนดวงดี2022ป่ะล่ะนี่ไงคนดวงดี2022เออมายืนอยู่บนนี้เลยเออคนจริง
เราจะโดนดูไปด้วยกัน
<laughs> เฮ้ยรถโดนดูดแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เอาตายเลยตัวแตกเลย
<laughs> เหมือน map bug เลย
ตัวแตกเลย
เหมือน map bug เลย <laughs> ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนีหนีหนีเร็วหนีหนีหนี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบอล เอ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าไอ้ที่แทงหน้ากู
เฮ้ยบอล
เฮ้ยเฮ้ยมันโยนสิ่งของใส่หน้ากูใหญ่เลย
กูไม่เป็นไรเว้ยกูรอดเว้ยยังไม่เป็นไรเว้ย มึงเห็นกูเปล่า
เห็นนี่กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
พายุมันไปนู่นแล้ว ตูดหรือวะ
เนี่ยกูว่าสิ่งที่แข็งแรงที่สุดในนี้คืออันนี้ไว้เนี่ยที่กั้น
รั้ว รั้ว เฮ้ยมันจะกลับมา
เออ มันเราหลบหลังเราอาจจะรอดก็ได้นะ
เออเนี่ยเราหลบกับพวกนี้เอ้ยรอดว่ะโอ้โห้
เฮ้ย เฮ ผ่านเฉย
ยิดเข้คนดวงดี2022ว่ะ